ท่านผู้ชมนะคะทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ในช่องแป้งนั่นเองนะคะเดี๋ยวแป้งเนี่ยจะมาเออเดี๋ยวพิงเนี่ยนะคะ จะมา สอนให้วิธี เล่น อ่า PopCat นะคะ ถ้าเป็นอ่าถ้าเป็นใน Play Store เนี่ยนะคะถ้าเป็นใน Play Store ก็จะเป็นแบบเนี้ย แป๊บหนึ่งรอโหลดก่อน ถ้าใน Play Store นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นปะมันก็จะไม่มีอันนี้นะคะ นี่ ถ้าถ้าไปเล่นใน Google นะคะ กดไปที่ Google พิมพ์ตาม พิมพ์ตามเลยนะคะพิมพ์ stop วิดีโอไว้ก่อนได้นะ จากนั้นค่ะเข้าที่อันแรกเลย กดได้เลย ถ้าใครอยากดูอันดับเนี่ยกดกากบาทตรงนี้ อ่านี่เห็นไหม ก็จะทำยากหน่อยนะคะดูอันดับอ่ะ นี่นะชมรี นะ อ่า ฮะ ทุกคนจะบริจาคหรือเปล่าก็แล้วแต่นะ นะฮะแล้วแต่เลย นี่ อืม นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะนี่ สำหรับวันนี้นะคะไปแล้วนะกดได้เลยอะ ไปแล้วนะบ๊ายบาย